สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะ หนึ่งห้าแปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันนะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ได้เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนนะคะ ทักแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ ถ้าแอดไลน์นะ วันนี้นะคะมาในราคาเดียวเลย ราคาเดียวองค์ละ สามร้อยบาทนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ พิเศษ พิเศษนะ ลูกค้า ลูกค้าปิดท่าน อ่า สองท่านแรกนะคะ อันนี้เลยแถมให้ฟรีนะคะ ท่านละหนึ่งองค์นะคะ ได้มาสององค์แถมให้ฟรีนะคะ สำหรับลูกค้าสองท่านแรกนะคะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ พี่จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้พระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเลย เนี่ยค่ะ พระร่วงรางปืนสีสวยเลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ จัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เป็นแบบนี้นะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ นี่เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ <coughs> เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบ ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อยนี่รวมพร้อมกรอบเลยนะ จัดส่งฟรีอีกต่างหากนะคะนะ ไม่มีบวกเพิ่ม เหรียญหลวงปู่โต๊ะปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ปี สองห้าหนึ่งสอง นะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ พร้อมกรอบเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ อันนี้กันน้ำนะ พร้อมกรอบพร้อมห่วงเลยนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จพร้อมกรอบค่ะ พระสมเด็จพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เป็นพระอะไรไม่ทราบนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ท่ามะปรางหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ ผิดพลาดนี่น้องขออภัยด้วยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย สวยๆนะคะ เป็นพระเนื้อดิน สวยๆเก่าๆเลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จพร้อมกรอบสีทองนะคะ พระสมเด็จพร้อมกรอบสีทองแบบนี้นะคะ มีการฝังเพชรด้านหน้าด้วยนะคะ ฝังเพชรด้านหน้าสวยๆเลยนะคะ นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ เก่าๆ <coughs> สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคงค่ะ พระคง เนื้อดินนะคะ มันๆสภาพใช้เลย เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ หล่อโบราณนะคะ หล่อโบราณ เห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่เป็นขี้เบ้านะคะ ขี้เบ้าติดนะ ติดตามซอกตามอะไรเป็นการหล่อโบราณนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ องค์เล็กนะ พระนางพญานะคะ แบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แบบนี้เลยนะ องค์พระเก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเปิงค่ะ พระเปิม เนี่ยค่ะ พระเปิม ลงรักนะคะ ลงรักเก่าๆเลยนะคะ เก่าๆแห้งๆสวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระมเหสวนค่ะ เนื้อชีนมเหสวนนะ เป็นแบบนี้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ เป็นเนื้อดินนะ เก่าๆ <coughs> เนื้อดินเก่าๆเลยค่ะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะ พระรูปหล่อไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพใช้นะคะ สภาพใช้ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินน้องได้มาสอง อ่า สององค์นะคะ อันนี้นะ ได้มาสององค์ เริ่มจากหลวงพ่อเงินรายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสีเงินเงินนะคะ ออกสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์นี้นะ น้องไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ นี่ค่ะ อันนี้รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สองมีการตัดช่อแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะสีทองทองนะคะ เนื้อโลหะสีทองทอง ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาปิดทองนะคะ เนื้อกะลา พระปิดตาเนื้อกะลาปิดทองนะคะ นี่นะ ปิดทองด้านหน้านะคะ พี่ๆ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เนื้อว่าน เก่าๆ รัดลวดเก่าๆเลยนะคะ สนิมขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่นะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รัดลวดเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบเป็นพระอะไรนะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชิน เนื้อชินทรงนี้นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชิน เนี่ยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชนะคะ เนื้อชิน ชินราชใบเสมาเนื้อชินนะคะ เก่าๆ คราบไข่ขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะ แบบนี้เลยได้พระตรงตามรูปแน่นอนเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ ไม่ทราบเป็นพระอะไรนะ องค์สีทองทองนะคะ องค์สีทองทอง เอ่อ เป็นพระแบบว่าเหมือนรูปหล่อนะ เนี่ยค่ะ องค์สีทองทองนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดเก่าๆเลย เปื่อยๆเลยนะคะ เก่าๆเปื่อยๆแบบนี้เลยลงรักนะคะ สวยๆนะ ไม่ทราบหลวงพ่อเลยค่ะ การถักเชือกเขาสวยงามมากเลยนะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะ พระปิดตาลงรักค่ะ <coughs> นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเต่าค่ะ เต่าหลวงพ่อเงินนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะ มันๆสภาพใช้มาแล้วนะคะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรสวยๆ มันๆสภาพใช้นะ ปีสองสี่หกศูนย์นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์เก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ พระขุนแผนไม่ทราบกุ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ราดำฝังอยู่ในเนื้อนะคะ ราดำฝังอยู่ในเนื้อทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เก่าๆ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อโลหะแบบนี้เลยนะคะ พระเนื้อโลหะแบบนี้เลย นี่นะคะ มีช่อนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เก่าๆ เก่าๆเขียวๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เก่าๆเขียวๆ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็น ไม่ทราบว่าเป็นงาหรือเปล่านะคะ เนี่ยนะ เป็นแม่นางกวักนะคะ แม่นางกวักแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินปี ปีหนึ่งห้านะคะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า เก่าๆสวยๆเลยค่ะ เก่าๆสวยๆนะ แบบนี้นะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ เหรียญหลวงปู่ศรี เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จ วันนี้น้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมดสี่องค์นะคะ สี่องค์ นี่นะคะ พระสมเด็จทั้งหมดสี่องค์เลยนะคะ วันนี้นะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ เก่าๆก่อนๆแบบนี้เลย เนื้อหาสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองนะคะ เขียวๆนะคะ เขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สามค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นลาดำขึ้นนะคะ ราดำขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะ สมเด็จรายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ พร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อดินนะ เก่าๆ พร้อมกรอบแบบนี้ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกริ่งค่ะ พระกริ่ง นี่นะคะ พระกริ่ง ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่ง สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบ เก่าๆมันๆสภาพใช้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุด สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด องค์สีเงินเงิน ตัวเหรียญเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอม ปิดทองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอมปิดทองมาแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยตัวเหรียญ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิม ปีเจ็ดศูนย์นะคะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ แบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะ เก่าๆสีดำๆนี่คือราดำนะคะ ราดำ ขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะคะ พระซุ้มกอนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ ตัวเหรียญสีเขียวๆเก่าๆแบบนี้มีคราบแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระสมเด็จขี่ช้างนะ ใช่ไหม พระสมเด็จขี่ช้างนะคะ แบบนี้เลย ลงรัก ลงรักชาติสีแดงนะคะ แล้วก็ปิดทองมาแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระปิดตา เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะ แบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะค่ะ เป็นเนื้อโลหะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะ คล้ายๆพระคุสะใช่ไหม เหมือนพระคุสะนะคะ เป็นแบบนี้นะ พระเนื้อผงเก่าๆนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระรอดค่ะ พระรอดแบบนี้เลยนะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินแบบนี้เลย จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะคะ แม่นางกวักนะ แบบนี้เลย ด้านหลังมีการจานยันแบบนี้นะคะ เก่าๆเลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท หนานะคะเนี่ย สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาท รายการสุดท้ายนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้นะ เขียวๆแบบนี้สภาพใช้เลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วพิเศษวันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าสองท่านแรกนะคะ น้องแจกฟรีค่ะ เม็ดข้าวเม่า น้องแจกฟรีท่านละหนึ่งองค์นะคะ มีจำนวนจำกัดแค่สองท่านเท่านั้นนะคะ น้องเลยให้สองท่านแรกเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามานะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ